เดือนพ่อวันพ่อยาม
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องอยู่กับพ่อใหญ่สำลีพาม่วนครับ
พ่อมารับมาตื่นมายืนมาเตียวเหลือพ่อมาหน้าต่างหลังพ่อมาคืนพ่อมาหาพ่อมาวันกับบ่ฮู้พ่อมาอู้มาจ๋า
พาพี่พาน้องครับมาอยู่ที่งานครับ ยกฉัตรมหาเจดีย์ สำนักสงฆ์ดอยตีนกาครับอำเภอทุ่งเสลี่ยมจังหวัดสุโขทัยครับ
นานาหลายๆพ่อเป็นปากเป็นกำพ่อไปลำมาใกล้พ่อพ่อไม่กระทุกเขาได้แขวนไกล
พาพี่พาน้องมาเบิ่งโรงทานครับ โรงทานโรงทาน น้ำส้มน้ำโคกน้ำเขียวน้ำแดงครับด้านนี้
พอไปตกไปตามเงินหลายขอได้ไปตามเงินได้ไปยกง่ายๆไปโยงภาษี
ก็เป็นโรงทานขนมหวานนะครับโรงทานขนมหวาน
โอ้กิ้งก่าตกจาก
มาเรื่อยๆครับ
เหมือนดังนั้นกิ้งก่าตกจากใบบัวใบดอนทั้งหกแผ่นดินตกใต้ผู้ดี
โรงทานข้าวราดแกงข้าวราดแกงอร่อยอร่อยนะครับด้านนี้
กับประดุกกับประโศกกับประโลกกับประภัยกับประข้อเสนียดจังไรวินาศตุเนอะพี่น้องเนอะ
ทานข้าวราดแกงอร่อยอร่อยนะครับด้านนี้ พี่พน้องครับยางเบิงโรงทานเรื่อยๆครับผม อยู่บนดอยครับข้างล่างนั้นเป็น อำเภอทุ่งเสลี่ยมครับ พี่พน้องยางเบิงเรื่อยๆครับ เอาด้านนี้นะครับด้านนี้แม่ผู้ใหญ่นะครับได้เอาขนมจีนมาเลี้ยงนะครับ แม่ผู้ใหญ่นะครับโรงงานขนมจีนนะครับ ขนมจีนขนมหวานอร่อยอร่อยนะครับ เอาด้านนี้ข้าวเหนียวห่อข้าวเหนียวห่อนะครับ ขนมจีนอร่อยอร่อยนะครับขนมจีนอร่อยอร่อยนะครับ ทำพิธีถวายก่อนนะครับพระมาให้พร สาธุสาธุสาธุ พระมาให้พรนะครับก่อนที่จะแจกของนะครับ สาธุสาธุขอให้มีความสุขครับ ผู้ให้ก็ได้บุญผู้รับก็ได้อิ่มครับ
ท่านใดที่ได้ร่วมกินร่วมกันแล้วนะครับ มีกิจภาระ หรือว่ามีการงานการใดที่จะต้องกลับไปปฏิบัติต่อ
บรรยากาศพระให้พรนะครับ
จะเดินทางกลับภูมิลำเนาก็ขอให้ท่านเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพ ขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครอง
สาธุสาธุสาธ
บารมีธรรมแห่งคุณพระพุทธคุณพุระสงฆ์ คุณบิดรคุณมารดาคุณครูบาอาจารย์
ด้านนี้ก็เป็นโรงทานนะครับ
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงได้ขึ้นมายองหลับรักษาพี่น้องศรัทธา
โรงทานเหมือนกันนะครับด้านนี้
เพื่อปราศจากเสียยังโรคภัยไข้เจ็บทุกประการ
เป็นโรงทานนะครับ ผักทอดผักทอด ของทอดนะครับผักปรุงผักทอดนะครับ
โร คา ทวินาศติไปเด้อแม่เด้อ
ผู้ให้ก็ได้บุญผู้รับก็ได้อิ่มนะครับ
อนุโมทนาบุญโดยที่ได้ มุ่งมั่นตั้งใจขึ้นมายามยอดดอยแม่อุเลา
พระสงฆ์ก็มาให้พรนะครับ
ได้มาถึงยังที่วัดสงฆ์ดอยตีนกาบรบถเจดีย์แห่งนุี้ได้มีโอกาสมาหอมบุญ
สาธุสาธุสาธ โรงทานนะครับโรงทาน
ยัง
สำนักสงฆ์ดอยตีนตานะครับมีงาน
พระมหาธาตุเจดีย์เจ้า
ยกฉัตร
ดอยตีนกาบรบถเจดีย์แห่งนี้ร่วมกันเนอะแม่เนอะ
มหาธาตุเจดีย์นะครับ สาธุสาธุนะครับ สาธุสาธุนะครับไปเรื่อยๆครับ พี่พน้องครับย่างชมโรงทานครับผมมื้อนี้ ญาติโยมมาก็กินโรงทานผู้ให้ก็ได้บุญ ผู้รับก็ได้อิ่มนะครับ น้ำกำลังจะเดือดแล้วครับด้านนี้ คึกคักมากครับคนเยอะมากเลยครับ มาเรื่อยๆครับมาเรื่อยๆครับ
ประกาศอนุโมทนากับครอบครัวของคุณพ่อวีรพงศ์คุณแม่โสมวงอ่อน
ด้านนี้โรงทานก๋วยเตี๋ยวครับโรงทานก๋วยเตี๋ยวนะครับ
นะครับได้ให้หอมบุญกันมาในครั้งนี้เพิ่มเติมอีก 100 บาท
โรงทานก๋วยเตี๋ยวอร่อยอร่อยนะครับด้านนี้
ครอบครัวของคุณพ่อ
โรงทานก๋วยเตี๋ยวอร่อยอร่อยนะครับ
สดานะครับน้องกฤษดาแม่ศรีอ่อนมาทองแดง
ทางโน้นก็วิวครับวิวสวยงามมาก
พร้อมครอบครัวอีก 100 บาทขอขอบคุณอนุโมทนาบุญจัดนักจัดหลายเนอะ
โรงทานก๋วยเตี๋ยวอร่อยอร่อยนะครับ
นะครับ เป็นบุญกุศลอย่างยิ่งที่เราได้มาพบปะกันในวันนี้
เตรียมเขย่าแล้วครับหมี่มาแล้วครับหมี่มาแล้วเตรียม
คณะนางรำคณะศรัทธาวัดห้วยไร่
สำนักสงฆ์ดอยตีนกานะครับ ยกมหาฉัตรเจดีย์
ได้ร่วมบุญสร้างพระธาตุเจ้าเจดีย์เป็นเจ้าภาพเจ้าชาติร่วมกันเด้อแม่เด้
ด้านนี้เป็นโรงทานข้าวราดแกงนะครับหม้อใหญ่
อ
ข้าวราดแกงหม้อใหญ่
ที่กำลังขึ้นมาถึงมาแถวมาฮอดมาถึงประเดี๋ยวนี้นะจะมาให้มาหอมบุญด้วยกันก็เรียนเชิญทางกองอำนวยการนี้ได้เลยนะครับเนาะ
มีลาบนะครับส้มตำอร่อยอร่อยครับส้มตำอร่อยอร่อยครับ
ตามจิตศรัทธาพี่น้องทั้งหลาย
ทางด้านโน้นก็เป็นอำเภอทุ่งเสลี่ยมนะครับ
บอกว่าจะเป็น
อนุโมทนา
บรรยากาศยำ
ของพวงมาลัยผ้าแพรที่จ่อชักบริวารจ่อชักทองของเราก็เรียนเชิญได้
บรรยากาศนะครับ ยำลูกชิ้น
จากการ
บูชา ผ้าป่าลอยฟ้า เพื่อน้อมสักการะ ซึ่งองค์พระธาตุเจ้าเจดีย์ก็เรียนเชิญได้เลย
พี่พน้องครับย่างเรื่อยๆครับ
ติดต่อได้ที่กองอำนวยการ
ส้มตำเราเริ่มแล้วครับ เริ่มแล้วครับ
จะขึ้นไปไหว้ไปสาพระธาตุเจ้าเจดีย์ปิดทองสักการะ
หมดไปหลายโคกแล้วครับ ส้มตำอร่อยอร่อยนะครับ
ซึ่ง ยอด
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณสาธุสาธุขอให้มีความสุขทุกคนนะคร
เจดีย์ยอดฉัตรประธานมหาเจดีย์เจ้าก็เรียนัเชิญได้เลยด้านบนนะครับเนาะ
บ
ไปถ่ายรูปเก็บภาพเป็นที่ระลึก
พี่พน้องครับมาเบิ่งอำเภอทุ่งเสลี่ยมครับ
ไปน้อมไหว้สาสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายด้านบน
ข้างล่างนี่เป็นอำเภอทุ่งเสลี่ยมนะครับข้างล่างนี่ครับ
ลานมหาเจดีย์ได้เลยนะครับตามอัธยาศัยตามความประสงค์
ตอนนี้พ่อใหญ่สำลีอยู่บนดอยนะครับ
นะครับเนาะยินดีต้อนรับแด่ทางศรัทธาบรรดาพี่น้องผู้คนแห่งห้องเมืองไทย
ข้างล่างนั้นเป็นอำเภอทุ่งเสลี่ยมนะครับ ข้างล่างเป็นอำเภอทุ่งเสลี่ยมวิวสวยงามนะคร
บอกว่าจะเป็นอีสานกลางเหนือัใต้ออกตกมากันหมดวันนี้
บ พี่น้องครับย่างเบิ่งลงท่านต่อครับ
ขนาดเป็นอยู่อำเภอนี้จังหวัดลำพูนพวกก็ยังมาเนาะพี่น้องเนาะ มากันแจ่นักมากันแจ่หลายตึงตึงใจสนุกเลยเท่า
อร่อยอร่อยครับโรงแรมโรงทานก๋วยเตี๋ยวเหมือนกันนะครับอร่อยอร่อยนะครับอันนี้
มากันวันนี้มาบอกคนเก่ามากินมาตานคนเรา
สำนักสงฆ์ดอยตีนกานะครับ
ศรัทธาตั้งหลาย เมืองลีไปได้มาน้อมมาช่วยกวน
บรรยากาศครับ คนหลายครับพี่น้องไปเรื่อยๆ
มาก่อนวันนี้อุ้มลูกจูงหลานมากันมากินมาตานที่
ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆครับพี่น้อง
โดยมรกตมาตีกามรกตคีรีที่นี่หมดงานกันเล่าครับพี่น้อง
ชมบรรยากาศโรงทานครับ โรงทานอร่อยอร่อยครับโรงทานอร่อยอร่อยด้านนี้ครับ อันนี้ข้าวราดไข่เจียวครับข้าวไข่เจียวครับข้าวไข่เจียว ด้านนี้เป็นขนมหวานหม้อใหญ่นะครับอร่อยอร่อยนะครับ ขนมหวานหม้อใหญ่อร่อยอร่อยด้านนี้ข้าวไข่เจียวนะครับ
ครับประชาสัมพันธ์เพื่อพี่น้องศรัทธาฟัง
น้ำดื่มน้ำดื่มน้ำดื่มนะครับน้ำหวานนะครับ
ทางทิศตะวันออกของ
น้ำโคกน้ำแดงนะครับด้านนี
พระม้หาธาตุเจดีย์เนอครูบาในนะครับน้องพระบาทผาหนามพระบาทห้วยต้มพระบาทหัวห้วยต้มนะครับเนาะ
เก็บบรรยากาศรอบๆงานนะครับ ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมนะครับ สำนักสงฆ์ดอยตีนกาครับผม
ไม่ได้นำโรงทานมาจัดตั้งอยู่ทางฝั่งทิศตะวันออก ก็มีโรงทานอยู่นะครับเนาะ
บรรยากาศภาพรวมๆนะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ
ฝั่งทางด้านทิศตะวันออกพุทธนะครับ ด้านข้างพระมหาธาตุเจดีย์
รางวัลที่หนึ่งรางวัลที่หนึ่งก็มี
ก็มีโรงทานของคณะศรัทธาที่ติดตามหลักตัวครูบาในจากอำเภอลี้
รางวัลที่หนึ่งก็มีนะครับรางวัลที่หนึ่งก็มี
พระบาท ผาหนามพระบาทห้วยต้มจังหวัดลำพูนเนอร์จะตั้งโรงทานอยู่ทางด้านพุ้นนะครับ ไปกินไปม่วนไปนอน
ยกชัดเจดีย์ญี่ปุ่นมาแล้วครับพี่น้อง
ไปรับประทานกันได้นะครับ
เดี๋ยวไปมายกชัดเจดีย์ครับ
อนุโมทนาพี่น้องจาก คณะศรัทธาวัดพระพุทธบาทผาหนาม พระพุทธบาทห้วยต้มจากอำเภอลี้จังหวัดลำพูนโดยเนอร์แม่เนอร์
บรรยากาศลงท่านครับผม
เข้าป่าอาหารเลือกรับประทานตามอัธยาศัย ชอบมักอันใดก็เอาตา
ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่คลิปนี้สวัสดีครับผ
มที่สมควรพี่น้องศรัทธา ยินดีให้บริการ
ม